Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why.
ครับผม HamgamerTV มันผมจะมาเล่น
ของที่
ข้างนอกมั่งจะเล่นอยู่ในบ้านอย่างเดียว นี่ น้องผม เฮ้ย ก๊อฟ ก๊อฟ
ไม่ต้องเอาเอานี้
ก๊อฟ นี่บอลนี่เป้กัก ช่องไอราชาลี ไปไปไปบอลบอล กับช่องไอราชาลี รอด้วย เรียก น้ำ
เว้ยว้า
บอลนะ
มันงอด้วย บอสอยู่ที่นี่ปะ แอมบอสอยู่ตรงนี้ เว้ย อะไรเว้ย น้องแจมน้องแจม
กลัวโดนเหลือเกิน
น้องแจมเล่นลูกบอลเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเป๊ะ เริ่มยัง ถ่ายคลิปอยู่นะ อย่าบังเอง ใครที่อยากรู้บ้านผมจะเป็นแบบนี้ครับ
ตรง
แบบแนวแบบนี้
รีสอร์ทละออค่ะไกลไกล
เป็นแนวแบบนี้ฮะ
เป็นบ่อนไก่
ตรงนี้ไม่ใช่บ้านผมนู่น ที่เปิดประตูอยู่ฮะ
โดนแล้วขี้โกงอ่ะ
รอด้วย ไปสักไกลเลย
อ่ะวางลูกบอลไว้ตรงนี้ก่อน
วิ่งยาวหนู วิ่งนานนะ เล่นบอลต่อไหม ทำไปเล่นบอลนะ มันมืดมันต้องเป็นตอนมืด
เออ หนึ่ง ออกออกออก
นี่แป๊บนึง โอเค บอล
หยุดก่อนมาพักก่อน ขยับก่อนนะคะ
โอเค ก็เริ่มใกล้ตอนมืดแล้ว กี่ทีนะกี่4 นาที
ยังไม่ได้กินเลย กินหมดนะ เหลือไปครึ่งนึง
ไงต่อ
ไว้ตรงนี้
มีไว้ตรงนั้นเลยเหรอ ใครเรียก ใครเรียก
มา
ใครเรียกกัน
น้ำมัง
เนี่ยใครเรียก เขาได้ขอ จบ การถ่ายแค่นี้ก่อนขอบคุณครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ ให้นะครับขอบคุณครับ
Surprise, motherfucker.